สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ ให้กับคนราศีพฤษภที่เป็นคนโสด คนมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะ สามารถเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลย คลิปวิดีโอนี้นะคะ มีผลไปจนกว่าจะมีการออกคลิปใหม่มาให้นะคะ ในเดือนหน้า พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย หรืออาจจะมีการสลับกันในตัวตนของคุณและตัวตนของเขานะคะ เขาคนนั้นแหละเขาคนที่คุณก็รู้ว่าใครนะคะ ถ้าฟังรู้สึกไม่สบายใจไม่มีกำลังใจกดข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานในเดือนนี้นะคะ ของคนราศีพฤษภเนี่ยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หัวใจเนี่ยเป็นยังไงนะคะ Page of Pentacles ค่ะ เจ็ดไม้เท้า บางคนก็มีคู่แข่ง อืม มีคู่แข่ง อาจจะต้องใช้ความพยายามมากกว่านี้หน่อย ถ้าไม่อยากโสดนะ สำหรับคนราศีพฤษภในเดือนเนี้ย เดือน เดือนกันยายนเนี่ยค่ะ ช่วงห้วงเดือนที่คลิปมีผลเนี่ย คือประมาณถึงประมาณต้นเดือนหน้าเนี่ยนะคะ คือมันจะเป็นลักษณะของการที่ไม่ว่าคุณจะชอบใครอยู่ เออ ไม่ว่าคุณจะชอบใครอยู่ เอาเป็นการชอบคนอื่นก่อนละกัน สำหรับบางคนที่ชอบคนอื่น สำหรับบางคนที่ชอบคนอื่นอยู่ จะมีคู่แข่ง เออ จะมีคู่แข่ง จะมีคนที่แบบว่า อ่า คือไม่ใช่แค่คุณที่จีบเขาคนเดียว ไม่ใช่แค่คุณที่อยากคุยกับเขาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันมีการแข่งขันน่ะ เออ มันมีการแข่งขัน มันมีคู่แข่งเข้ามา คือคู่แข่งเนี่ย ก็คือเป็นคู่แข่งที่ค่อนข้าง อ่า เป็นสาย เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นสายมีความพยายามเหมือนกันน่ะ เป็นคนพยายาม เป็นคนมีความมุมานะเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งเดียวที่คุณจะทำสามารถเอาชนะใจเขาได้คือความแบบเรื่องจิตใจอะ เออ ต้องใช้ใจคุยกับเขาเลย คือแสดงความจริงใจ คือเขาเรียกว่าอะไร อะไรที่เป็นความสม่ำเสมอ อะไรที่แบบว่า อะไรที่เป็นตัวคุณน่ะค่ะ คือเขาจะดูที่ความสม่ำเสมอของคุณเลย หรือถ้ามองมุมกลับกัน จะมีคนเข้ามาหา จะมีคนพยายามแบบว่าบุกเข้ามาหาคนราศีพฤษภเนี่ย คือใช้คำว่ามีความตื้ออะ เออ มีความตื้อนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความเข้ามาแล้วคนราศีพฤษภเนี่ย ก็จะแพ้ ก็จะแพ้ทางคนที่แบบว่ามีความแบบเอาใจใส่ มีความ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคนใส่ใจในรายละเอียดอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ คือแบบว่าคนที่อยู่ใกล้แล้วรู้สึกแบบ เออ เขาใส่ใจจังเลย คนราศีพฤษภแพ้คนใส่ใจ พูดง่ายๆ คนราศีพฤษภแพ้คนใส่ใจนะคะ ในช่วงนี้คือ คือช่วงเนี้ยถ้าใครเข้ามาก็คือ คุณจะมองไปที่ คือคะแนนอ่ะมันเทใจไปให้กับคนที่แบบว่ามีลักษณะแบบเออสม่ำเสมอเนาะใส่ใจในรายละเอียดจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ใครๆเขาก็ชอบคนเอาใจกันทั้งนั้นแหละ ถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงอะเนาะ ถ้าใครไม่สม่ำเสมอพอสมมติเราตัดสินใจเลือกเขาไปสักพักหนึ่งเขาเปลี่ยนไปแล้วก็รู้แล้วว่า เจ็ดเหรียญ มันเป็นช่วงเวลาของการ เอ่อ การดูคนน่ะ มันเป็นช่วงเวลาของการดูคน การแบบว่าใช้ประสบการณ์ที่เคย เคยเจอมา หรืออาจจะเจอเอง หรืออาจจะเห็นจากคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเป็นตัวคัดกรองคนเลยแหละ แต่ว่ามันจะมีลักษณะของการแข่งขันเกิดขึ้น ซึ่งพฤษภบางคนอาจจะเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันที่ไปแอลคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย หรือพฤษภบางคนก็มีคนมาแข่งขันเพื่อที่จะเข้ามาเอาชนะใจคนราศีพฤษภ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คือ คนที่จะเอาชนะใจในความสัมพันธ์นี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวพฤษภเป็นผู้เข้าแข่งขัน หรือมีคนเข้ามาแข่งขัน จะเข้ามาหาคนพฤษภ บุคคลนั้นคือคนที่มี เป็นคนที่มีลักษณะแบบ มีความเป็นแม่ มีความเป็นแม่ มีความเป็นพ่อ มีความละเอียดอ่อน อะไรอย่างนั้นนะคะ คนลักษณะอย่างเงี้ย จะแบบเด่นชัดมาก คือเข้าตากรรมการแหละ พูดง่ายๆ เขากำลังเดินทางมา เออ เขากำลังเดินทางมา หรือบางคนนะคะ มีโอกาสได้พบเจอใครคนนั้นจากการท่องเที่ยว จากอะไรอย่างเงี้ย จากการไปเที่ยว จากการไปประชุมไปสัมมนา หรือบางทีแบบแค่บางคนเนี่ย อ่า ถ้าใครเคยฟังเพลงอะไรนะ ถ้าฉันอยู่ตรงนี้ให้นานอะไรกว่าที่เคยอะไรนั่นนะคะ คือมันมีอยู่จริงนะ คือแบบอย่างสมมติคุณเคยไปร้าน ไปร้านร้านหนึ่ง อาจจะเป็นร้านหนังสือ หรือคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแบบจากเวลา เวลารูทีนปกติที่คุณเคยไป คุณอาจจะไปช่วงแบบ สิบโมง สิบเอ็ดโมง แต่ว่าวันนั้นนะบังเอิญ บังเอิญ เออ อยากจะไปช่วงบ่ายช่วงเย็นจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันบังเอิญว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ใครคนหนึ่งอะ เขามาในช่วงเวลานั้นพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบบังเอิญได้เจอกัน เอ้า ฉันก็มาคาเฟ่นี้บ่อยนะ ทำไมฉันไม่เจอสักทีอะไรประมาณนั้นน่ะเนาะ มันจะเป็นลักษณะของ อ่า timing อะค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่แบบ แค่คุณเปลี่ยนเวลา คุณก็เจอเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้นแหละ มันเป็นอย่างนั้นเลย คือ บางคนที่เป็นสถานะแบบคนคุยคุยกันอยู่แล้ว มีโอกาสได้มีเวลาใช้เวลาร่วมกันนะคะ แบบอาจจะแบบมีไปเดท ไปที่ไปกินข้าวไปดูหนังอะไรอย่างนี้ด้วยกันนะคะ มีลักษณะของการใช้เวลาร่วมกันแหละ อืม แต่เรื่องของเวลาเนี่ยมันจริงๆนะ แค่เปลี่ยนเวลา แค่เปลี่ยนเวลาเราก็มีโอกาสได้เจอคนอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มใหม่อะ ราชินีถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญผู้มีความอบอ้อมอารี ผู้มีความมั่นคงและมั่งคั่งมั่นใจอะไรอย่างนี้ The Hierophant ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ มัน มันจะมี ก็อย่างที่เราบอกแหละว่ามันจะมีตัว กฎเกณฑ์บางอย่างที่ ที่มาควบคุมอะค่ะ ที่มา ที่มาควบคุมอาจจะเป็นในเรื่องของอย่างที่เราบอกแหละว่า ถ้าให้เราดูตามวงจรไพ่นะคะ แล้วก็ตามเซนส์เราอะ เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของเวลา คำว่าเวลาในที่นี้ไม่ใช่เวลานานเวลาสั้นอย่างนี้นะ แต่มันเป็นลักษณะของช่วงเวลาแบบ ช่วงเวลาไปในสถานที่เดิม แต่แค่เปลี่ยนช่วงเวลาเปลี่ยนอิริยาบถ เปลี่ยนที่นั่งอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ เออ ประมาณนั้นแหละ เราคิดว่าคุณน่าจะเจอเขานะ เหมือนบางทีแบบ ไม่ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เจอปะหน้ากันสักทีอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ อ่า พัก พักตัวเอง พักตัวเอง พักตัวเองไม่ ไม่ ไม่ ไม่อยากรับรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่อยากมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็มี ก็คือพักตัวเองไปเลย อย่างที่เราบอกแหละว่า คุณอาจจะอยากไปรีแลกซ์ตัวเอง แต่ว่าในช่วงเวลาที่คุณรีแลกซ์อยู่อะ คือในวันที่เราไม่ต้องการน่ะ โชคชะตามักส่งใครสักคนมาจริงๆนะ เออ จริงๆ ความรักครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบอย่างง่ายดายหรอก ในช่วง ในช่วงห้วงนี้นะคะ ความรักนี้จะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างง่ายดาย เพราะว่าคือคุณก็ค่อนข้างมีความยื้อเกมอะ ดึงเกมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเป็นคนจีบ ถ้าพฤษภจีบเขาอยู่ก็ยังไม่อยากระบุสถานะที่แบบรัดตัวเองไว้กับเขาอะไรอย่างเงี้ย คืออยากชิลๆ อยากรู้สึก อยากแบบ อยากอยู่สถานะตรงเนี้ยก่อน รู้สึกว่าอยากศึกษาเขาให้มากกว่านี้ ทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนไปจีบเขานะ เออ เป็นคนไปจีบเขานะ แต่ว่าคืออยาก อยากแบบ อยากมีช่วงเวลาอย่างเงี้ย เหมือนมันจะมีคนบาง บางลักษณะที่จะชอบ ชอบความรู้สึกแบบตอนจีบกันน่ะ มากกว่าตอนเป็นแฟนกัน เออ มันจะมีคนแบบนี้อยู่ อะไรอย่างนั้นแหละนะคะ หรือถ้าบางทีเนี่ย ถ้าเป็นคนที่คนอื่นมาจีบ อ่ะ ถ้าเป็นพฤษภที่มีคนมาจีบ คือ พฤษภก็จะรู้สึกว่า เอ้ย เดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีไหม มันเป็นเรื่องของเวลาทั้งหมดเลยอะ ของคนราศีพฤษภอะ คือเวลาทั้งอย่างคนโสด มันก็ควรเปลี่ยนช่วงเวลาบ้าง อาจจะไปเจอเขาในช่วงเวลาที่เปลี่ยนไปอะไรเงี้ย ถ้าเราเปลี่ยน เราก็อาจจะเจอเขา เออ เราอาจจะเคยมายืนจุดที่เดียวกัน แต่แบบว่ามันเป็นไปตามเพลงที่เราบอกเลยอะ เพลงนั้นเลย ฟีลนั้นเลยนะคะ คนราศีพฤษภ พอแบบ พอเจอปุ๊บ อะ อย่างในกรณีของบางคนที่เจอแล้ว ก็ยังถูกดึงเวลาไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบปุ๊บปับรับโชคอะไรขนาดนั้น ทุกอย่างล้วนแล้วแต่พิสูจน์ความอดทน ความสม่ำเสมอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Romance Angel ดีกว่าต้องการบอกอะไรคนราศีพฤษภ Free yourself จ้ะ มันเป็นช่วงเวลาที่แบบ คุณ เอ่อ เขาเรียกว่า คุณได้รู้จักตัวเองอะ รู้ว่า อ๋อ เธอก็สามารถแบบว่าควบคุมทุกอย่างได้นะ โดยการลองรู้จักตัวเองจริงๆอะ ศึกษาตัวเองจริงๆ Let your friend help you นะคะ บางทีเนี่ย ก็อย่างที่บอกเนาะว่าการพบปะหรือการฟังการแบบ จะ จะอธิบายยังไงดีเนี่ย คือมันเป็นเหมือนกับว่าบางทีอะค่ะ บางคนเนี่ย คือพอ พอได้รู้ ได้ ได้ทำความรู้จักตัวเองมากๆ ได้แบบว่าได้ให้อิสระทางความคิดของตัวเองแล้วอะ บางทีคำว่าอิสระทางความคิดของตัวเอง คืออาจจะหมายถึงว่าบางพฤษภบางคนก็จะเป็นคนที่ชอบ เขาเรียกว่าอะไร ชอบฟังความคิดเห็นคนอื่น ดึงความคิดเห็นคนอื่นเข้ามาช่วยในการตัดสินใจของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือ ไพ่ ต้องการแนะนำคุณว่า ให้คุณเนี่ย ใช้เซนส์ของตัวเอง ใช้เซนส์ของตัวเอง แล้ว ให้เพื่อนของคุณเนี่ย ให้คนรอบตัวเลยเนาะไม่ใช่เน้นแค่เพื่อนหรอกคนรอบตัวเนี่ย อาจจะมีการแนะนำให้รู้จักหรือบางทีอะแบบ การไปพบปะเพื่อนฝูงเนี่ยก็คืออาจจะทำให้เจอเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันเป็นช่วงเวลาของการให้เวลาตัวเองอะ ให้เวลาตัวเองไม่ใช่ว่าแบบให้แต่คนอื่นมาคอยควบคุมตัวเอง เอาความรู้สึกคนโน้นมาควบคุมตัวเองเอาความรู้สึกคนนี้มาควบคุมตัวเองให้ตัวเองอยู่ในกรอบนั้นตลอดเวลาแต่คือช่วงเวลาเนี้ยค่ะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณก็คือให้คุณเนี่ยใช้ตัวเองนั่นแหละควบคุมตัวเอง ไม่ต้อง ต่อให้มีคนรักหรือไม่มีคนรักก็อย่าเอาตัวเองไปยึดโยงกับเขามากให้ยึดตัวเองเป็นหลักนั่นคือการรักตัวเองนั่นเองรักตัวเองและเคารพการตัดสินใจของตัวเองเสมอ ขอให้คนราศีพฤษภโชคดีนะคะอ่านยาวอ่านนานเหลือเกินนะคะยืดเยื้อเพราะว่ามันมีบางคำหลายคำที่เราไม่รู้เราจะใช้คำว่าอะไรดีนะคะติดขัดตรงไหนขออภัยด้วยนะคะขอให้คนราศีพฤษภโชคดีค่ะ ขอให้ การเปลี่ยนเวลาออกไปเที่ยวออกไป เดินเล่นของคุณนะคะพบปะใครสักคนนะคะแล้วก็ที่สำคัญระวังน้ำท่วมด้วยนะจ๊ะคนราศีพฤษภสำหรับวันนี้นะคะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ